สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีตุลค่ะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ตัวไอรินเองนะก็ต้องขออนุญาตชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ ขออนุญาตตัวท่านจิตใต้สำนึกของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชา เทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่าน รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ขอให้ดวงเปิดขอให้เห็นอนาคต เพื่อที่ชาวราศีตุลจะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้นะคะ การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ ไอรินใช้การพยากรณ์โดยภาพรวมนะ ไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นบางพลังงานอาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ บางเหตุการณ์อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบใช่หรือเกิดขึ้นกับคุณ คุณก็รับเอาไปถือซะว่าเป็นการ แนะนำนะคะ แนวทางในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณก็ถือซะว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณนะคะ ขอดูตัวตนชาวราศีตุลก่อนว่าตั้งแต่ช่วงวันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคมนะคะ คุณเป็นอย่างไรค่ะ การงานค่ะ และการเงินค่ะ ต่อไปนะคะ ความรักนะคะ ขอดูคนที่มีคู่ก่อนนะคะ พลังงานโดยภาพรวมและคุณเป็นอย่างไรค่ะ คุณคิดอะไรอยู่และจะทำอะไรต่อไปนะคะ คู่ของคุณค่ะเป็นอย่างไร คิดอะไรอยู่และจะทำอะไรต่อไปนะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะแบบดูเหนื่อยดูเบื่อหน่อยนะ Four of Cups นะคะ พลังงานของชาวราศีตุลนะคะ ไม่รู้ว่าเครียดกังวลอะไรไปเองหรือเปล่านะ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะคะ มีเรื่องให้ต้องเครียดอยู่นะ ไปที่เรื่องแรกนะคะ เรื่องงานค่ะ Justice นะคะ มองว่าช่วงนี้คุณต้องใช้เหมือนกับ การชั่งน้ำหนัก การเวทน้ำหนักนะคะ ว่าคุณจะไปต่อกับงานนี้ไหม หรือว่าคุณจะไปต่อกับคนคนนี้เพื่อนร่วมงานของคุณ หรือว่างานบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำอยู่หรือเปล่านะคะ ขอดูหน่อยว่า เรื่องอะไร เนี่ย อาจจะอยากเปลี่ยนงานไง Six of Wands ค่ะ อยากเปลี่ยนงาน อยากออกจากงานนี้นะคะ หรือว่าอยากทำโปรเจกต์ใหม่แล้ว อยากเบื่อกับลูกค้ารายนี้แล้วก็เป็นไปได้นะคะ อยากทำอะไรใหม่ๆในที่ทำงานเดิมก็เป็นไปได้นะ หรือแบบหนักสุดคืออยากออกจากงานเก่าเลย อยากออกจากที่บริษัทเก่าเลยนะคะ มีเรื่องให้เครียดให้กังวลใจนะ ต่อไปนะคะ การเงินค่ะ การเงินเนี่ยเหมือนแบบ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องประหยัดใช้จ่ายเงินนะคะ เพราะอะไรเป็นภาระจำยอม ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะ อาจจะเป็นในเรื่องของความจำเป็นเกี่ยวกับคนในครอบครัวที่เราจะต้องดูแลนะคะ เหมือนเรามีภาระบางสิ่งบางอย่างที่มันจำเป็นนะ ที่มันแบบนอกเหนือจากประจำที่เราใช้จ่ายนะคะ มองแบบนั้นนะ ไปดูกันต่อนะคะ ความรักค่ะ ความรักเนี่ยจริงๆอ่ะแปลกใจแปลกใจนะ แผ่นภาพ7ใบอ่ะบอกเลยว่า ดี5ใบอ่ะ อีกใบหนึ่ง ก็ค่อนข้างไม่ดี อีกใบหนึ่งก็ ไปดูกันเลยดีกว่านะ อาจารย์ไอรินจะพร่ำเพ้อทำไม Queen of Wands ค่ะ มองว่าจริงๆอ่ะรักกันดีนะ พลังงานภาพรวมความรักเป็นความรักที่ดีนะคะ เป็นความรักที่การดูแลห่วงใยใส่ใจกันดีนะ คุณเป็นยังไงนะคะ เหมือนคุณก็แบบปลูกต้นรักไปพร้อมกับเขาอ่ะ <laughs> ไอรินคือแบบจำง่ายดีนะ มันเป็นต้นไม้แล้วก็ต้นเงิน พอแบบมาเป็นความรักก็เติบโต ความรักก็ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆ ตามเวลาของมันที่คุณแบบได้เจอกันได้ใส่ใจกัน คุณเป็นแบบนั้นนะ คือแบบมันก็ดีช่วงนี้นะ แล้วเขาอ่ะเป็นยังไง เขาเนี่ยช่วงเนี้ยเขารู้สึกแบบเหมือน คุณดูดีกับเขาจังเลยนะ คุณดูจริงใจกับเขาดูห่วงใยเขาดูใส่ใจเขา เขารับรู้ถึงพลังงานนั้นได้ ช่วงนี้เขาแบบ รักคุณ แล้วก็เหมือนแบบ โหยหาอยากเจออ่ะ ก็คุณเป็นพลังงานดีๆให้กับเขาอ่ะ แผ่นภาพนี้คือแบบเจอคนถูกใจ เจอคน แล้วเราเป็นแฟนกันมา เพราะฉะนั้นมองว่าเขาอยากอยู่ใกล้คุณนะ ช่วงนี้คือแบบเป็นความรักที่แบบ มันเป็นพลังงานดีมากเลย เพราะฉะนั้นเขาอยากอยู่ใกล้คุณนะคะ เขาคิดจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณค่ะ เขาอยากที่จะมาหาคุณ อยากที่จะเจอคุณ อยากทำอะไรดีๆให้คุณนะคะ อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะ แต่คุณเนี่ยกลับเหมือน ไม่รู้ว่าแบบมัวแต่เครียดงานหรือเปล่านะ เครียดงาน เครียดเงิน มองไปที่อนาคตอ่ะ แต่จริงๆแผ่นภาพนี้มันเป็นแผ่นภาพที่ดีนะคะ ความรักอ่ะมันดี แต่คุณมองความรักไปในอนาคตข้างหน้า เหมือนมองหาหนทางที่มันจะเป็นไปได้อะ เราไม่รู้ว่าแบบ คู่ของคุณกับคุณมีปัญหาอะไรกันนะคะ จากอนาคตข้างหน้านะ คุณก็เลยดูเศร้าดูเครียดค่ะ The Moon คุณดูมีความกังวลใจ มีความแบบ คิดในแง่ลบ มีความแบบ เหนื่อยหน่ายอ่ะ แล้วแผ่นภาพเนี้ยเกิดขึ้นนะคะ อาจจะแบบมีเรื่องไม่ดีให้คุณกังวลใจนั่นแหละ เกี่ยวกับความรักนะคะ ไอรินมองแบบนั้นนะ ต่อไปแล้วเขาจะทำอะไร Nine of Swords ค่ะ เหมือนเขาก็จะเป็นแบบคนที่หุนหันพลันแล่นคราวนี้จากที่โรแมนติกให้กับคุณนะแต่คุณกลับมาอาจจะทำให้บรรยากาศเสียหรือเปล่านะคะ <laughs> มาพูดความกังวลใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยดูแบบใจร้อนแล้วก็ไม่ค่อยโรแมนติกแล้วนะจากที่มอบความรักความอบอุ่นความจริงใจให้กับคุณตอนนี้ ต่อไปนะต่อไปอีกสักพักนะคะจะลดน้อยถอยลงมาค่ะ มองว่าเป็นแบบนั้นนะ แต่นี่ก็เป็น ยังไม่ทั้งหมดทั้งมวล <laughs> เพราะเราจะขาดแผ่นภาพพระพิฆเนศให้ท่านช่วยบอกช่วยเตือนเราไม่ได้นะจ๊ะชาวราศีตุลจ๋า ท่านอยากบอกอะไรกับพวกเรานะคะคนที่มีคู่บ้างนะคะ Wholeness ค่ะกับ Personal Transformation นะจ๊ะ แผ่นภาพนี้นะคะกำลังจะบอกคุณว่าให้คุณเนี่ยรักแล้วก็ปรารถนาดีต่อผู้อื่นนะคะ อย่าแบ่งแยกเด็ดขาดนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครแบบหรือยังไงก็ตามนะคะให้คุณมองว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยเขาก็อยากมีความสุขเหมือนเรานี่แหละนะคะคือบางครั้งเราอ่ะจะ เหมือนกับมองว่าฉันทำนี้ให้เธอทำไมเธอไม่ทำนี้ให้ฉันทำไมฉันดูแลเธอดีแต่อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเราไปทำอย่างนั้นปุ๊บมันจะเป็นเหมือนการแบ่งแยกมันจะเป็นเหมือนการแบบสร้างปัญหาสร้างให้ความรักของเราอ่ะมันเกิดประเด็นเล็กๆแล้วก็เป็นแผลสะกิดใหญ่ได้นะคะแผ่นภาพนี้บอกว่าอยากให้คุณเนี่ยรวมจิตใจเป็นหนึ่งนะคะอย่าแบบแบ่งแยกกับใครนะให้คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัยคุณจะไม่มีประเด็นอะไรน่ากลัวหรอกนะคะแค่สิ่งที่คุณจะต้องรับมือคือ transformation ค่ะ เปิดใจยอมรับกับสิ่งใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาอย่างรวดเร็วหยุดสงสัยนะคะให้เวลามันทำงานของมันนะถ้าแบบสงสัยอะไรมากๆสงบนิ่ง ยอมรับแล้วก็รอการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะและมันจะเป็นสิ่งดีๆด้วยนะให้คุณเปิดใจยอมรับนะคะเชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเรามากขึ้นนะคะและนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของคนที่มีคู่นะคะชาวราศีตุลนะไอรินก็ต้องขอฝากชาวราศีตุลนะคะกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะไอรินยังมี Pick a Card Pick a Date นะคะคลิกได้จาก playlist ดูคำทำนายนะคะที่ดูได้ไปดูตลอดเลยนะคะแม่นหรือไม่แม่นตรงไหนก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ ต่อไปคนโสดจ้าคนโสดเป็นยังไงคะ คิดอะไรอยู่นะคะและจะทำอะไรต่อไปค่ะ คนโสดช่วงนี้นะ เขาเจอคนถูกใจนะคะ แล้วเขาก็เอาอยู่ มองว่าพลังงานคนโสดคือดีมาก The Strength นะคะ โดยเฉพาะใครที่เป็นผู้หญิงแผ่นภาพนี้บอกว่าผู้หญิงเป็นต่อนะคะ ผู้หญิงแบบมีความอ่อนโยน เอาความอ่อนโยนสงบความเคลื่อนไหว <laughs> แผ่นภาพนี้คือดีนะ คุณมองเป้าหมายเดียวกันไปกับคนที่เข้ามาหาคุณนะคะ เหมือนอารมณ์ศิลป์เสมอกันน่ะ แล้วได้เจอกันน่ะ ถ้าคุณเป็นคนเก่งคุณฉลาด คุณจะได้เจอคนเก่งคนฉลาด ถ้าคุณเป็นคนแบบว่าอยากได้แบบไหนอ่ะ คุณจะได้แบบแนวทางที่มันสอดคล้องกันนะคะ มีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจมากๆเลย The Lover ขึ้นแล้ว ไพ่3ใบบอกเลย ไอรินมองว่าเปิดมา3ใบดีหมดเลยนะ สำหรับคนโสดจ้า ข่าวดีจะมาเร็วๆนี้หรือเปล่าจ้า จะสละโสดหรือเปล่าคะ <laughs> หรือแบบคำว่าสละโสดของไอรินคือจากที่แบบเป็นโสดก็ไม่ใช่โสดไง สถานะมีแฟนแล้วอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะเรายังไม่ถือว่าไปดูไพ่ที่แบบคนมีคู่ถูกปะ มันเราก็ขยับไปแบบ มีแฟนแล้วนะคะ <laughs> รักแฟนมาก <laughs> ไม่ใช่เมพิชนาธ <laughs> อ่ะ ไปดูกันว่าแผ่นภาพพระพิฆเนศอยากบอกอยากเตือนอะไรกับคนโสดนะคะ ทำไมต้องใช้คำว่าเตือนน่ะ ก็ไพ่มันดีอะค่ะอาจารย์ไอริน <laughs> คนอะไรชอบพูดกับตัวเอง <laughs> นี่ไงเราทุกคนมาเมนจะได้ไม่ต้องพูดกับตัวเองคนเดียวนะคะ Healing ค่ะ ให้คุณนะคะจัดการให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้ทุกเรื่องนะขอเพียงแค่คุณซื่อตรงกับตัวเองค่ะ ซื่อตรงแล้วก็สง่างาม ความซื่อตรงเนี่ยเป็นความสง่างามอย่างหนึ่งของชีวิตนะคะ ให้เราเชื่อมั่นว่าเราจะขจัดปัญหาเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาได้เนี่ย ถ้ามันมีเรื่องกวนใจคุณนะคะ ถ้างานที่คุณทำเนี่ยอยากจะออกจากงานหรือว่าแบบอยากที่จะ เปลี่ยนงานหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนงานที่ทำอยู่ในองค์กรเดิมนะคะ มีบางเรื่องที่แบบคุณ หนักใจเหนื่อยใจกับเงินอะไรอย่างเงี้ย คุณจะสามารถผ่านมันไปได้นะคะ generosity ค่ะ แผ่นภาพนี้กำลังจะบอกคุณว่าให้คุณมีเมตตานะคะ ยอมรับการช่วยเหลือจากคนอื่นนะ ถ้าใครหยิบยื่นเข้ามานะคะ อยากที่จะช่วยเหลือคุณให้คุณนิ่งขอบคุณเขาแล้วก็ยอมรับฟังก่อนนะคะ รู้เท่าทันของตัวของคุณเองนะ ยอมรับการกระทำของคุณเอง ถ้าคุณทำอะไรผิดพลาดไปแล้วแบบการงานการเงินของคุณมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ ยอมรับการกระทำของตัวเองเท่านั้นเองนะ แล้วก็ถ้าใครได้ดีมีความสุขก็ยินดีกับเขาไปนะคะ นี่ก็เป็นพลังงานทั้งหมดทั้งมวลของคนโสดนะคะ ก็ขอฝากคนโสดทุกท่านนะคะ ชาวราศีตุลนะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะคะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันด้วยนะ นอกจากนี้นะคะไอรินยังมี Pick a Card Pick a Day ที่อยู่ใน playlist นะ ของการทำนายที่ดูได้ไปโดยตลอดเลยนะคะ แล้วก็มีลักษณะนิสัยของคนแต่ละราศีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ